เปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าไม่ได้จะ
คุณไปเห็นที่อื่นเยอะแยะไง
อะไรเลย
นายสายไหมไม่เอาโห
อืม
คือคือรูปแบบนี้มันควรเป็นมากกว่าสายไหมเป็นมากกว่ารัตนทิเบศเป็นมาตั้งหลายปีต้องต้องฟังผมคำผมนะ
หรือคอน คอนเซปต์ทำไปแล้วก็ต้อง
ต้องเป็นมากกว่าพี่ปิ๊กภูเก็ต ต้องเป็นมากกว่าเชียงใหม่ที่จะปอนชาติสุนทรต้อยไปที่ตรงนั้นสวยๆอย่างนั้นนะนั่นก็คือเหมือนไอดอลแรกๆเลยนะ
อืม
นั่นคือต้นแบบ
มัน มันไกลเกินจนที่แบบดูแล
คุณต้องแบบคุณต้อง อะไรคุณปล่อยมาสายไหมคุณปุ้มทำอย่างเงี้ยโหลงทุนก็ล้านกว่าบาทขนาดเขาเป็นสาขาย่อยนะ
เออ
ในห้างซึ่งไม่มีความชัดเจนนะนี่คุณที่ข้อคุณนะ คุณจะกลัวอะไรวะ เชื่อถ้าคุณทำไว้เมื่อห้าหกปีก่อนเนี่ยถึงแม้ทำออฟฟิศใหม่อ่ะก็ไม่ถูกแตะต้องตรงนี้หรอก
อืม
ยังคงบืนกันไปต้องที่น้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ไม่ไม่แคร์เพราะว่าคุณลงทุนไปเยอะ
ครับ อืม
นี่นี่โอ้โหมันดูดูไม่จืดอ่ะ
น้ำก็ท่วม training ต้องท่วม
เออ และไม่มีอะไรให้สักอัน บริษัทแม่คุณต้องมีแต่แต่ gallery room ความเป็นมา story เรื่องราว ไป
ไอ้ทางเคาน์เตอร์เนี่ย
ไปโชว์ที่นู่น
เคาน์เตอร์ที่เรานั่งกันอยู่ทุกวันนี้ผมยัง ก้ำกึ่งอยู่นะ
อืม
ยังเคืองเคืองอยู่เลย
เออไปเออสมัยเราว่าจะเป็นคอมง่ายๆเนาะที่ว่าปกป้องตอนนั้นมันเป็นเป็น บี พี เอส ไปเสนอ บี ที เอส อย่างเงี้ยแต่เราอาขึ้นป้ายว่าห้ามถ่ายรูปอะไรเงี้ยชมได้อย่างเดียวเลยก็ว่าไป คือเป็นเป็นผลงานที่หูคนไม่รู้อ่ะ ไป ล้างเครื่องบินไปล้างรถไฟฟ้า บี ที เอส โอ้ มีทีมมีเครื่องมีของรูปผมถ่ายเยอะแยะ
เราเราคิดว่ามันไม่ได้เอาทำแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่เรามีประสบการณ์เคย
โอ้โห
ทำ
อืมเราต้องบอกว่า
เราเป็นอ่ะ
เนี่ยนี่คือที่คือนี่คือผลงานที่ผ่านมาเราต้องบอกอย่างนี้เลย เราไป เอ็น เค เนี่ยผลงานเรา
อืม
สอนเคลือบแก้วเราโอ้โหเราต้องพิมพ์ เอ็น เค เนี่ยที่ว่าแจกรถ เกมเศรษฐีเนี่ยแจกให้ปัญญาวันเนี่ย ทีมเราเป็นคนมาเปิดมาสอน
รถเยอะ รถใหญ่มันเยอะแล้วทำไมแดดแม่งไปอยู่ตรงข้างหน้าวะ
เออนั่นดิ แล้วมันเป็นอะไรมันหลังหลบกันวะโอ้ปิ่นเกล้า
ข้างบนแม่งมืดนี่หว่า
ปิ่นเกล้ามีฝุ่นฝุ่นมีปัญหาเหมือนเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นั่นไง
เออ
ฝุ่นฝุ่นนั่นไงเป็นไรอ่ะ
น้ำท่วมเปล่า
เออเป็นไรอ่ะนี่ไง ฝุ่นฝุ่นนี่ไง
เออดูมันแปลกๆว่ะ
เออเป็นไรอ่ะ ขุดพื้นผิวจราจร
เอ็น เค เขา จัดงานเปล่าหรือไม่เลยติดอ่ะ
เอออ๋อขุดพื้นผิวจราจร
แต่รถแปลก
ลอกผิวมีหน้ารถชะลอตัว เนี่ยเอ็น
รู้ว่ารถเคยติดเพราะอะไรรู้ว่าตรงนี้น้ำท่วม
เค
หน้า เอ็นเค
อ๋อ
ครับ แม่งติดถึงนู่นเลยฮะ แม่งขี่ซูเมอร์
พี่จิตรนี่ก็เป็นเจ้านายระวังผมเป็นไข้นะ ผมบอกพี่จิตรผมอาการไม่ดีเหมือนเจน่าที่ฟุกเฮ้ยคุณก็ไปพักดิ เขาเข้าใจลุงว่าคนทำงาน
อืม อืม
เขารู้นะ
อืม
เฮ้ยคุณก็ไปพักดิแล้วคุณจะไปทำไมวะขี้เกียจไปงานคุณวะ <laughs> นี่เป็นห่วงแล้วผมว่า เฮ้ยคุณไปพักดิ